สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการคุยเรื่องรถนะครับ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งรายการนี้ก็มีผมสมปองคงนิ่มนะครับ เป็นผู้ที่จะมาพูดคุยนะครับ ให้ความรู้กับท่านผู้ชม เรื่องของการใช้รถ การตรวจรถ แล้วก็การขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุนะครับ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับกฎการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุไปแล้ว 2 ตอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 3 ซึ่งกฎการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุนะครับ มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 5 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือนะฮะมองไกลไปข้างหน้าในขณะขับรถนะซึ่งเราแนะนำว่าให้เอา 3 คูณนะที่ต้องมองไกลก็เพราะว่าเราต้องการหาข้อมูลที่เป็นอันตรายนะมันจะได้มีเวลาและระยะทางมากพอ ถ้าเกิดมีสิ่งที่จะต้องแก้ไขฉุกเฉินนะครับ เราก็จะได้สามารถที่จะป้องกันได้ทันนะครับ ข้อที่ 2 ก็มองให้เห็นภาพกว้างขึ้นนะครับ แล้วข้อที่ 3 ก็คือเราจะต้องเคลื่อนไหวสายตาตลอดเวลาขณะที่ขับรถเหมือนกับมีเรดาร์นะฮะส่วนข้อที่ 4 ก็ดึงตัวออกห่างนะครับเว้นระยะห่างทั้ง 4 ด้าน หรือที่เรียกกันทั่วๆไปว่าเป็นทางหนีทีไล่ และข้อสุดท้ายต้องแน่ใจว่าเขาเห็นเรา เพราะถ้าเขาไม่เห็นเราเราไม่เห็นเขาก็เกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ข้อแรกคือเรื่องของการมองไกลไปข้างหน้าในขณะขับรถนะเวลาท่านจะแซงรถคันหน้าเนี่ยท่านต้องมองไกลครับ แล้วการแซงรถนี่คือยุทธการที่เสี่ยงภัยนะครับ ท่านลองดูนะครับ รถเก๋งคันนี้จะแซงนะครับ รถบรรทุก ปรากฏว่ามันมีรถจอดอยู่ข้างทางนะฮะปรากฏว่าชนเต็มๆเลยเห็นไหมครับรถเขาจอดอยู่รถเขาจอดติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการขับรถโดยที่ไม่มองไกลไปข้างหน้า จึงเป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดครับ แล้วการใช้ช่องทางเดินรถนี่ก็สำคัญนะครับถ้าหากว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยมี 3 เลนนะครับ ขอให้ท่านได้วิ่งอยู่ในเลนที่ 1 หรือ2นะฮะหรือเลนที่2เนี่ยนะจะดีมากๆ เพราะว่า ทำไมถึงต้องวิ่งเลนที่2นะกฎหมายก็บอกแล้วนะครับพยายามให้อยู่ในช่องทางเดินรถด้านซ้ายนะถ้าเกิดว่าทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ไม่มีรถนะครับ คราวนี้เมื่อเราอยู่ทางเลน2เนี่ยเรามีโอกาสหลบหลีกได้มากกว่าเลนอื่น นะครับสามารถที่จะ หลบไปทางเลน1หรือเลน3ได้มากกว่า นะส่วนถ้าหากว่าเราวิ่งอยู่ที่เลน1นะครับ ก็ต้องระวังรถจอดข้างทาง นะฮะ ต้องระวังมากๆเลยเพราะว่าบ้านเราบางทีจอดซื้อของกันข้างทางก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับมันก็อาจจะต้องมีเปลี่ยนเลนกันอยู่เรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผู้ขับขี่ควรจะต้องรู้นะครับในเรื่องของการใช้ช่องทางเดินรถ บางท่านอยู่เลนขวาตลอดนี่ก็อันตรายเพราะเลนขวานี่วิ่งด้วยความเร็วนะครับและจริงๆแล้วเขามีไว้ให้สำหรับผู้ที่แซงใครที่ขับช้าๆมาอยู่เลนขวาเนี่ยก็ไม่ปลอดภัย นะครับคราวนี้ท่านลองดูกฎหมายพรบจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตราที่ 34 นะฮะเขากำหนดเลยนะครับว่า ในช่องทางเดินรถเนี่ยที่มีมากกว่า2ช่องขึ้นไปเนี่ย นะ ผู้ขับขี่ต้องขับรถในช่องซ้ายสุด เห็นไหมครับกฎหมายกำหนดไว้เลยเพราะฉะนั้นถ้ามันมี3เลนเนี่ยใครที่วิ่งเลนขวาตลอดโดยที่เลนกลางก็ไม่มีรถนะครับเลนซ้ายก็ไม่มีรถเลยเนี่ยก็ถือว่า ผิดเหมือนกันนะครับผิดกฎหมายซึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะเรียกจับได้ แต่จะวิ่งทางด้านขวาได้ในกรณีไหนล่ะครับถ้ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่ทางด้านซ้าย นะฮะหรืออาจจะมีการก่อสร้างนะสักเลนหนึ่งอย่างนี้ท่านก็สามารถที่จะวิ่งเลนขวาได้นะครับหรือทาง เจ้าพนักงานจราจรกำหนดให้เป็น ทางเดินรถทางเดียวท่านก็สามารถวิ่งทางขวาได้นะครับ นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือเมื่อ เข้าใกล้บริเวณทางร่วมทางแยก ท่านจะต้องเข้าช่องทางจราจรให้ถูกต้อง นะครับไม่ใช่ว่า วิ่งมานะครับอยู่ทางซ้ายเนี่ยแล้วจะไปยูเทิร์นเนี่ยแล้วก็ตัดยูเทิร์นไปในระยะใกล้ๆนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะมาจากการผิดกฎหมาย นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุ ใกล้ๆเลี้ยวเนี่ยนะทางร่วมทางแยกนี่เยอะมากๆเลยนะครับบ้านเรา แล้วก็เมื่อจะแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นสมมติว่าเราวิ่งเลน2นะฮะแล้วเลน2เราเนี่ยข้างหน้าก็มีรถวิ่งช้าๆอยู่เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเลนเพื่อแซงได้อันนี้ก็มีกฎหมายให้วิ่งทางด้านเลนขวาได้ หรือผู้ขับขี่ขับรถด้วยความเร็วสูงกว่ารถในช่องเดินรถด้านซ้ายอันนี้ก็สามารถที่จะวิ่งทางขวาได้นะครับ คราวนี้ท่านลองมาพิจารณาดูนิดนึงนะครับว่า เนี่ยบางทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเรียกจับเนี่ย เพราะมันมีเหตุอันที่เรียกว่าควรจะวิ่งซ้ายได้ นะฮะแล้วก็ ทางด้านขวาเอาไว้แซงนะครับก็มีการ จับปรับกันใครที่ ใช้ช่องทางเดินรถด้านขวาตลอดโดยไม่มีเหตุอันสมควร นะครับก็ผิดมาตราที่34 นี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับครับ เหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยถ้าคนทำผิดเนี่ยเราไม่จับก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ เอาละครับมีคลิป ให้วิเคราะห์นะครับว่า เอ๊ะตะกี้ที่ผมบอกว่า วิ่งเลน2เนี่ย มันปลอดภัย แต่ว่าการขับรถเนี่ยนะครับเราก็ต้องมองไกลนะครับเดี๋ยวเราก็จะดูคลิปประกอบนะครับ ผู้ขับขี่รายนี้ถูกต้องนะครับวิ่งเลนที่2แต่การขับรถต้องมีเทคนิคต้องมีทักษะนะครับมองไกลๆข้างหน้าเราสังเกตเห็นนะครับมีร้านขายของข้างทาง นะฮะ อาจจะมีรถจอดก็ได้หรืออาจจะมีรถวิ่งช้าๆก็ได้เพราะเป็นรถพ่วงนะวิ่งซ้าย อย่างนี้ท่านต้องเปลี่ยนเลนครับเปลี่ยนเลนออกมาเลยปลอดภัยเปลี่ยนเลนออกมาแล้วต้องเร่งไปไกลๆเลยครับให้เหลือคันเดียว นะครับนี่ก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น นะจริงๆแล้วขับเลนที่2เนี่ยก็ปลอดภัยแต่มันก็ไม่ใช่ปลอดภัยเสมอไปเราต้องมองไกลนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันมีรถจอดอยู่ทางด้านซ้ายแล้วพวกรถพ่วงเนี่ยนะครับก็น่าเห็นใจปกติเขาก็วิ่งซ้ายอยู่แล้วแล้วรถเขายาวบางทีตั้ง18เมตรถึง25เมตรเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเลนจากเลน1อาจจะกินเลน2บ้างก็เลยทำให้ชน กับรถที่วิ่งเลน2อยู่แล้วนะครับเราดูรีเพลย์ช้าๆเพราะฉะนั้นนี่คือทักษะหรือเทคนิคที่ผู้ขับขี่จะต้องมี นะครับดึงตัวออกห่างไปซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกฎข้อที่4นะครับและผมก็จะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับข้างทางมีรถจอดแล้วก็มีรถวิ่งช้าๆอย่างเงี้ยครับ แล้วรถพ่วงก็มาด้วยความเร็วแล้วรถบรรทุกเนี่ยนะครับบางที ใช้เกียร์มันมีเยอะนะครับมีก็ประมาณ9เกียร์อย่างเงี้ยนะครับการเปลี่ยนอะไรต่างๆบางคนก็อาจจะ ขาดทักษะนั่นนะครับแล้วก็ขาดการสังเกตการก็เลยทำให้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ กฎข้อที่2กฎข้อนี้ก็สำคัญนะครับ มองให้เห็นภาพกว้างขึ้น นะครับ ก็คือการสังเกตการ observation นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเวลาท่านขับรถนะครับ ในภาพขวามือนี้เนี่ย ถ้าหากว่าท่านขับรถระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยน้อยมากเลย หรือที่เรียกกันทั่วๆไปว่าขับจี้ ท่านก็เห็นแต่ท้ายรถคันหน้าเท่านั้นเอง นะ ถ้าหากว่าท่านจี้ต่อตลอดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดรถคันหน้าเขาเกิดหยุดขึ้นมา หรือชะลอความเร็วขึ้นมาทันทีทันใด ท่านชนแน่นอนครับ เพราะ ระยะในการ แก้ไขสถานการณ์ไม่มี นะ แต่ถ้าหากว่าท่านวิ่งช้าลงหน่อย หรือเว้นระยะห่างจากคันหน้ามากขึ้น นะ ท่านก็จะได้เห็นภาพกว้างขึ้น เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นรถสีแดงอยู่ในเลนขวาที่สวนมา แต่ถ้าหากว่าท่านจี้อย่างเงี้ย ท่านมองไม่เห็น นะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันมีประโยชน์ในเรื่องของการมองเห็นภาพที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วการเว้นระยะห่างนะครับ โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นรถเก๋งรถปิกอัพนะครับ ก็จะเว้น 4 วินาที นะที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็มีเงื่อนไขนะครับ สภาพร่างกายคนขับต้องพร้อม 100% นะครับ รถต้องพร้อม 100% ทัศนวิสัยต้องดี ท่านถึงจะใช้ความเร็ว หรือเว้นระยะห่างตามนี้ได้นะครับ แล้วก็กระจกก็ต้องมอง นะฮะ หลังมองข้างนะครับ ทุกๆ 4-8 วินาที คือให้เห็นรอบตัวรถนะครับ อุบัติเหตุไม่ใช่ว่าเกิดเฉพาะด้านหน้าด้านเดียวด้านข้าง และด้านหลังก็มากนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกัน จากภาพที่ท่านมองเห็น เห็นไหมครับว่า ถ้าหากว่ารถบรรทุกคันหน้าเนี่ยเกิดมีการเบรกหรือชะลอความเร็วหรือหยุดทันที นะรถ3คันเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดได้ทันเลย อย่างนี้เขาถือว่าเป็นการขับรถนะแบบอาศัยดวง นะหรืออาศัยความคุ้นเคย ไม่ใช่ขับรถเชิงป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถในลักษณะอย่างนี้ อาจจะพลาดได้ไม่วันใดวันหนึ่งนะครับ การเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าสำคัญอย่างไร นะครับ บางท่านอาจจะถามโอ้ยเว้นไปทำไมนะการเว้นห่างเนี่ยนะครับมันจะช่วยอะไรได้ เขาใช้ควบคุมสถานการณ์ และยังใช้เป็นช่องทางหลบหลีกหรือหนีได้เมื่อคราวจำเป็น แต่ไม่ใช่ชนแล้วหนีนะครับคนละเรื่องกันนะฮะ